นี่แหละที่เด็ดเฮาครับ เบิ่งพี่น้อง เอามันมาหมู่หนึ่งงามๆครับ พู้น มีดอกตูมอยู่ดอกหนึ่งด้านหน้าพู้นครับ ครับ
ว้า ใหญ่แท้ แกงคนเฒ่ากินดอกเดียวก็อิ่มแล้ว
ครับ นี่ครับ มันๆเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ผมกับยายหมวยนะครับ จะพามาเก็บเห็ดครับ ส่วนสาวหลานมื้อนี้ล่ะ พักก่อนเนาะ
พัก
นะครับ ย่างหมู่บ้านปวดขาเลยครับ มื้อนี้เลยมากับยายหมวยแทนครับ ไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มาแล้วครับ ดอกแรกสำหรับมื้อนี้ครับ มันๆ พู้นดอกหนึ่งตรงไหนครับ พู้น นั่นนะครับ ขาวๆครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกงามอยู่เนาะแม่เนาะ
ดอกงามอยู่
ลุ้นกันต่อครับ เผิ้งหลังแตกดอกหนึ่งครับ โอ้
อ๋อ เห็ดเผิ้ง
เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งหลังแตกกันนะ หลังมันแตก
เห็ดเผิ้งหลังแตก
<laughs>
ขาใหญ่ดีเนาะ อย่าหักเลย
ผมว่าฝนตกถืกแล้วบานเลยแต่เมื่อคืน เพราะเมื่อวานนี้มากำลังตุ้มๆครับ มื้อนี้บานเลย พ้อหมาป่าครับ <laughs> เฮ้ย หมาป่า หมาป่าตัวเดียวพ้อในป่า <laughs> ค่อยๆส่องเบิ่งในต้นไม้ใหญ่สิครับ นี่ต้นบาก เพราะว่าเห็ดจะออกอยู่แถวๆต้นไม้ใหญ่สิครับ
สาม
มัน
สี่
ดูน่ะ
สี่จุ่ม
แต่มาพ้อกันจังซี่นะครับ เป็นหมู่ โอ้โห ยุงหลายครับเลย เฮาบ่ได้เอายากันยุงใส่นั้นมานำ
เป็นหยัง อีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้งาม พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ หมานตัว โอ้มีหมู่เนาะ ปกติจะออกเป็นหมู่กับเห็ดระโงก เห็ดระโงกขาว
เขาเอา คูมันไป บ่
บ่แน่ใจคือกัน มันต้องจั่งซี้ครับก็ส่องไปในหม้องรกๆ <laughs> ยายหมวยมาพ้อไข่ต้มกับปั้นป๊าดสะออนเด้อแม่ ขาดสิได้บินมาคือนกเจ้า <laughs> อันเท่าหยังอันนกเขาแมว นั่นแหละครับเพิ่นก็ ครับ
ว่าใหญ่แท้ แกงคนเฒ่ากินดอกเดียวก็อิ่มดอก
ครับ ครับมันๆเลย
หมานี่เด้อจัน
ครับ มันๆครับ อยู่ข้างหลังครับ โอ้ ดอกบาน โอ้ ยายหมวยกับพอกันครับมันๆ เก็บเลยแม่ ดอกบานดอกตุ้มผสมกันไปเนาะ เมื่อวานเขามาโซนนี้บ่เห็นนะ เพราะมื้อวานมืดแฮงเด้ตอนนี้ มื้อวานมันมืดแฮงเพราะว่าฝนสิตก
มันบ่เห็น
โอ้แนมยาก
แม่นอยู่
ฟ้าครึ้มมาในป่าสิแนมยากครับมืดเลยเด้พุ่นดอกตุ้มอยู่หลังโพนครับ ไปแม่ขึ้นไปทางเทิงเลย พูนออกอยู่หลังพุ่น โอ้ เห็นบ่ครับ ขึ้นไข่อยู่บน แม่ขึ้นไปพ้นแล้วแม่ โอ้ เห็นที่หัวจะโดยังวะ
ตากล้องตาแป๋ว
นี่ครับ
ตากล้องตาแป๋ว ตากระต่าย ตากล้องตากระต่าย อยู่สูงเท่าไหร่ก็เห็นได้เยี่ยมตากล้อง
โอ้โห ดอกงามแฮง
ตากระต่ายนะ ช่วย
อยู่นี่สองดอกครับ หมุนป่าหมุนดงตั้งไกล
มาพ้อ มาพ้อสองดอก
โอ้ย โคตรหลายเลยฮ้อในป่าเนาะ
เออ โอ้ย เป็นแม่นเนาะวะ ยามเวลา อิดเวลาก็บ่เห็น
เข้ามาถึงโซนแล้วครับ ถ้าถึงโซนนี่จะพ้อเห็ดทันทีเลย แล้วก็ย่างหาแถวๆโซนนั่นแหละครับ
ตัวนี้จุ่มอยู่ อย่าหักดอก หญ้าอยู่นี่เลย
แล้วเราก็มาเจอครับ ดอกงามๆครับ โอ้แล้ว
เออ ของเสียเด้อ เดี๋ยวเต็มตาเต็มมือ
ดอกงามครับ เนาะ แม่น
หญ้าขายหญ้าเป็นหญ้าสวย
หากันต่อครับ <laughs> เยี่ยมมวยปอที่เด็ดครับ ปาด ก่อนสักวันนำเด้อ ปาด เบิ่ง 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 กันจะจะ นี่แหละที่เด็ดเฮาครับ เบิ่งพี่น้อง เอามันมา เอายายหมวยเก็บเลยครับ พี่ครับ ดอกงามๆเลย มีไข่อยู่เนาะ ไข่น้อยๆครับ
ไข่
จะออกมาเรื่อยๆแล้ว ได้จังซี่นี่แม่เต็มกะตาเนาะ ดอกตุ้มๆครับ ลุ้นกันต่อครับ
ไป
ย่างอ้อมๆโพนแถวๆที่เห็ดออกครับ ครับ พ้อแล้วครับหมู่หนึ่งครับ ตั้งหนาครับ ครับ หมู่หนึ่งงามๆครับ พู้น มีดอกตูมอยู่ดอกหนึ่งด้านหน้าพู้นครับ บอกก็มาเก็บเห็ดเจ้าย่างไปใส่
โอ้
<laughs> ยายหมวย ย่างตรงดงๆระวังทางไหนได้แม่มีดอกตูมดอกหนึ่ง
ไป
นี่
แน่นอน
นั่นดอกตูมทางเขาเห็นปะ
ไป
นี่ย่างมาเออ
เห็นไหม
นี่ครับ ยายหมวยมันๆครับเก็บมากันครับปะนี่ มาเด้อพี่น้อง นี่ครับเปาะๆจังซี่ครับ ยายหมวยอาจจะเก็บบ่เร็วคือสาวลันนะครับก็ไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เราก็อายุจักปีแล้วแม่60เท่าไหร่ก่อ
18
68 ปีแล้วครับ อีก2 ปีปลดเกษียณแล้วได้แม่บ่ต้องมาแล้วได้
บ่ปลดบ่เปิดมันดอก
<laughs> เอาแล้ว
ของมักของชอบว่าเหลือโหลด
ยายหมวยบอกว่า บ่ปลดเด้อ
บ่ปลดเสถียรดอกข่อย
<laughs> แข็งแรงแข็งแรงอายุแข็งแรงอยู่นำลูกหลานด้นๆ
บ่ปลดให้ จะไปเรื่อยๆเนาะ หากินกันไปเรื่อยๆลูกหากินไปเฒ่าก็สร้างมันเฒ่าหัวใจยังแข็งอยู่เด้อ
อายุมั่นขวัญยืนครับอยู่เก็บเห็ดให้แฟนคลับเบิ่งโดนๆ
คุณด้วยค่ะติดตามด้วยค่ะเด้อซอยเดียมยายหมวยแหน่
จังซี่ล่ะ เก็บแถวบ้าน้
หามาโดนแล ว
วันนี้พาตาแม่มาเก็บที่ครับอยู่สังขะพี่ละหม้องเห็ดมันหลายๆเราจะบ่ได้ย่างไกลครับ อย่างน้อยมันก็พ้อบ่อยเนาะอยู่แถวบ้านเฮานี่กว่าสิพ้อแต่ละดอกครับย่างจะราคาลากคือกัน
จ้า
<laughs>
หาจู้มัน
นั่นไงครับถ้าเป็นดอกพี่แม่
ใส่แกงไหม
ปูนดึกดอกตู้แม่นบ่
เออเห็นแหละ
อยู่บ่ห่างจากโซนที่เราเก็บชุดแรกครับโอ้ยังมีไข่อยู่นั่น
เออมีไข่หน่อย
ยังมีไข่หน่อยอยู่
โอ้ย
ปิดไว้ก่อนแม่ บ่โดนก็ออกดอกแป๊บเดียว
ปิดไว้ เจ้าหัวหง ไปตามพื้นก็ดอก
ไปหาต่อครับด้านหน้า
ไปนะ
<laughs> แม่อย่าหงายขึ้นอย่าหงายขึ้น
มันดำแล้ว
ไอ้ความลงให้ความลงอย่างเดียวแม่นแต่ความลงเนี่ย ถ้าหงายขึ้นไอ้ขี้เนี่ยจะเข้าไปข้างล่าง ข้าง จะหกๆในจักหน่อยครับ ก็ต้องค่อยๆย่างค่อยๆส่องเอา ออกอยู่กลางทางเลยดอกงามๆเทินๆเลย เฮานี่หมานกลางทางนี่ตัวนี่
ข้างในบ่หมานบ่
<laughs>
ข้างในก็หมานตัวจังไดเพิ่นมา
แต่กลางทางครับ ช่วงขาออกพอดี
ให้ดอกหนึง โอ้ยได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าที่เอ้ยนาง
อยู่กับความมืด
คือเห็ด
นกก็ฮ้องม่วนกว่าธรรมชาติเลยครับอยู่ป่า ลงมานี่ก็ข้างทางนะครับใกล้ๆบ่ได้หาไกล
ขายเห็ดบ่มีผัก
โอเคครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปดีๆคลิปนึงนะครับผมกับยายหมวยพามาหาเห็ดอยู่ที่อำเภอสังขะนะครับ ถือว่ามาอยู่นะแม่เนาะ
อะไรอยู่
ตอนเข้าไปครับนึกว่าแต่สิบ่พอครับก็เริ่มจากดอกบานไปก่อน <laughs> เขาเก็บเมื่อละบ่เมื่อละบ่เลยได้ดอกบาน สุดท้ายไปได้อยู่ลึกๆพุ่นครับอยู่ แถวๆเพิ่นยังลุ่มๆเนาะ ครับกับพ่อได้เก็บดอกบานดอกตุ้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับฟินๆม่วนๆนั่นกันครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะหมดแล้วไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เก็บเต็มตาครับแต่มันหาต่อก็ได้อยู่แต่ว่าย่านหลงครับเพราะว่าเขาบ่เคยมา ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่มาโซนนี้ครับของอำเภอสังขะนะครับไป